อีกแล้วครับท่าน สวนปาล์มโคตรดกแปลงที่2ครับเนี่ยแปลงนี้ประมาณ400ต้น ประมาณ20ไร่ครับ เมื่อวันที่10สิงหาคมตัดไปแล้วครับเล็มๆนิดหน่อยครับค่าขนมไป2ตันกว่าครับตัดเริ่มแรก ปาล์ม3ปี3เดือน3ปี3เดือนเต็ม เถิบมาจากวันนี้ก็วันที่24ครับ ได้เท่ากับ14วันครับ ใครจะเชื่อว่าปาล์ม3ปีเศษๆจะมีทลายละ20โล20กว่าโลเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าไม่น่าเชื่อโม้ ดูครับแล้วบนรถอีกครับนี่ รอบนี้ไม่ได้เป็น4ตันครับภายในเดือนเดียวก็ สูสีอยู่ไม่ต่ำจาก6ตันน่ะ 6-7 ตันเนี่ยไงก็ได้ ถ้าปาล์ม4ปีไปแล้วอะครับ10ตันนะครับเด็กๆของเด็กๆถ้าอยาก จะมาสัมผัส สวนปาล์มโคตรดกแปลงที่2เชิญครับได้ทุกเมื่อเราขอท้า โอเคแค่นี้แหละครับจบแล้วมันเหนื่อยแทงแล้วเหนื่อย